สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ เรามาดูเรื่องการเขียนตัวเลขโรมันนะคะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยเทียบกับตัวเลขโรมันได้มีตัวอะไรบ้างนะคะ ให้ นักเรียนนะคะดู ดูตารางนี้นะคะ ตารางนี้นะคะจะมีทั้งหมดเจ็ดตัว เนาะ โดยเลขหนึ่งเทียบกับตัว I เลขห้าเทียบกับตัว V เลขสิบ เทียบกับตัว X ห้าสิบ ตัว L หนึ่งร้อย ตัว C ห้าร้อย ตัว D และ หนึ่งพัน คือ M นั่นเอง ในระบบตัวเลขโรมันนะคะ ยังมีสัญลักษณ์ที่เขียนมีค่ามากกว่านี้ โดยจะเขียนขีดแบบนี้นะคะ บนสัญลักษณ์พื้นฐานเพียงหกตัว ซึ่งสัญลักษณ์ใหม่จะแทนตัวเลขที่มีค่า หนึ่งพัน เท่าของตัวเดิม เช่น V ปกติแล้วตัว V คือ ห้า ถ้าเราเขียน V แล้วมีขีดด้านบนนะคะ แบบนี้ จะกลายเป็น ห้าพัน ทันที X นะคะ ปกติคือเลขสิบ ถูกไหมคะ เป็นเลขสิบ ถ้าเขียน X และมีขีดด้านบนแบบนี้ เขาจะ ได้ค่าเป็น หนึ่งหมื่น ต่อไปค่ะ L ปกติตัว L คือ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ L คือ ห้าสิบ ถ้าเขียน L ขีดบนแบบนี้ จะมีค่าเป็น ห้าหมื่น C ปกติ C เป็น หนึ่งร้อย ถ้ามีขีดบนแบบนี้จะเป็น หนึ่งแสน D ปกติเป็น ห้าร้อย ถ้าเขียน D ขีดด้านบนจะกลายเป็น ห้าแสน ส่วน M M ปกติเป็น หนึ่งพัน ถ้าเขียน M ขีดบนจะเป็น หนึ่งล้าน บางคนงงว่า อ้าว ทำไมมีตั้งเจ็ดตัวแล้ว ทำไม I ไม่ขีดบนบ้าง เพราะอะไรคะ ถ้า I ขีดบนเมื่อไหร่ I มันคือหนึ่ง ถูกไหมคะ ถ้าพันเท่าของ I ก็เป็น ถ้า I ขีดบนมันก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน ซึ่งในตารางมี หนึ่งพัน อยู่แล้วก็คือ M เขาเลยไม่เขียน I ขีดบน โอเคไหมคะ เขาจะเริ่มที่ V X L C D M นั่นเอง ต่อไปค่ะ ถ้านักเรียนจำตัวเจ็ดหลัก เจ็ดตัวนี้ได้แล้วนะคะ และก็ทราบแล้วว่าจะต้องได้อะไรเท่าไหร่ในการเขียนค่าของ ตัวเลขโรมันที่เป็น หนึ่งพัน เท่าตัวของตัวเดิมนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Kru Kea นะครับ